เฮ้ย น้องคนป่าเหรอ นี่พี่เอาของกินมาให้ขนม ทุกคนมันเป็นถ้ำมันเป็นโพรงนะออกไปไม่ได้นะ เอาไว้กินนะ เป็นข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวไก่นะ มี สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลย ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางสตาร์แอมช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะแม่ๆพี่ๆทุกคนเลย วันนี้ ออกมาเดินป่านะทุกคน เอาของกินมาให้คนป่าวันนี้ นำเป็นข้าวเหนียว ไก่ทอด แล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนไม่เยอะมาก ก็ มาที่นี่เนี่ย เพราะว่าพี่แฝดให้พิกัดมาว่าที่เนี่ยมีคนป่าอยู่ในถ้ำนะ แล้วตอนนี้ออมก็มาถึงแล้ว จุดกองไฟรอไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยถึงจะเปิดคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวจะเป็นการ เสียเวลาเนาะออมก็เลย ไม่ได้ถ่ายในช่วงที่เดินนะ ก็เลยมาถึงที่นี่เลยเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูกันแล้วกันนะพี่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเป็นกำลังใจให้ออมในการ นั่งรอด้วย เพราะว่านั่งรอสักพักแล้ว จนกองไฟเนี่ย เก่าแล้วนะ <laughs> จนกองไฟเปื่อยหมดแล้วเนี่ยยังไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่กล้าออกมานะจริงๆเขาได้กลิ่นควันไฟเขาก็น่าจะออกมาแล้วนะแต่ว่านี่เขายังไม่ออกมาเลย ซื้อมาเป็นข้าวเหนียว ไก่ทอดแล้วก็ ลูกชิ้นนะคะทุกคนลูกชิ้นซื้อมา ไม่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกนะพี่ๆมันเป็นถุง เราเอามาเท่าที่เราเอามาไหวแล้วก็ เป็นขนมเล็กๆน้อยๆที่พี่ๆ FC ซื้อสนับสนุนกันเข้ามาเนาะ ก็ จะพยายามทยอยเอามาให้คนป่าเรื่อยๆเลยนะ มา เข้าป่าวันไหนก็จะติดไม้ติดมือมาเนาะถึงจะเจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะบางครั้งไหนที่ไม่เจอก็กินเองนะพี่ๆอะไรที่มันเน่าเสียนะอะไรที่ไม่เน่าเสียก็เอากลับเหมือนเดิม อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะดีเป็น คล้ายๆกับน้ำตกอ่ะพี่ๆ เดี๋ยวจะพาพี่ FC ทัวร์บรรยากาศด้านล่างแล้วจะบอกว่าในถ้ำแห่งนี้ไม่รู้ว่า คนป่าเนี่ยอยู่กันกี่คนนะแต่ว่าพี่แฝดเขาบอกว่าอยู่ เป็นเด็กเป็นน้องอ่ะ เป็นยังเด็กๆอยู่เลย ออมเคยมาเจอแล้วล่ะครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยน้องบอกว่าน้องอ่ะบ้านอยู่บนเขา ที่โดนสมิงอุ้มอ่ะไม่รู้ว่าพี่ FC ได้ ดูคลิปออกไหมนะ เป็นคลิปที่น้องถูกสมิงอุ้มแล้วก็ อ๋อมมาช่วยไว้ทันเนาะ ก็เลยรอดแล้วน้องบอกว่าน้องอยู่ในหมู่บ้านแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะน้องเป็นคนป่า ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าแต่ว่าวันที่มาน่ะพูดได้แต่ไม่รู้ว่าคนเดียวกันกับที่เจอหรือเปล่านะ ไปแต่ยังไงเรานั่งรอกันเรื่อยๆเลยทุกคนถ่ายบรรยากาศให้ดู บริเวณรอบๆนะ ฝนมันตกแบบนี้เลย นี่ถ้ำที่น้องอยู่ในนี้แหละ อ๋อมเดินเข้าไปตะโกนเรียกแล้วนะเมื่อกี้ ก็ไม่มีวี่แววหรือว่าน้องไปหาของป่าอยู่หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามอ๋อมก็จะรอนะพี่ๆตรงที่อ๋อมนั่งอยู่ จะนั่งรอจนกว่าจะเจอแล้วกัน ตรงนั้นเหมือนจะเป็นที่พักเก่าด้วยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร มีฐานสี่มุม อากาศค่อนข้างดีเลยล่ะ ลมพัดเย็นเลย มาคนเดียวก็จะระแวงระแวงนะทุกคน เจอรองเท้าด้วย ร่องรอย ต้นไม้ เหมือนถูก ใช้มีดฟันอะเนาะ ผมยังไม่เคยลงไปข้างล่างนะ ไว้ค่อยไปสำรวจข้างล่างเนาะว่างๆ ไม่มีวี่แวว ว่าจะออกมาเลยนะ แต่เราก็จะไม่รอแล้วพี่ๆ ถ้านาน หรือว่าไม่กล้าออกมาก็ไม่รู้นะ ไป ไม่เป็นไร นานสักพักแล้วแหละ แต่เราก็จะไม่รอแล้ว ออกเดินทางต่อ ปึ๊บ เราไม่รอแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันนานละ เป็นชั่วโมงแล้ว จนกองไฟออมจะดับไปแล้วนะ ดับไปแล้วด้วย อ่ะ ไป เดี๋ยวดับไฟก่อนแล้วกัน โอเค มันชื้นอยู่นะ มันไม่จุด มันไม่ติดแน่นอน ดีนะ ออมไม่ตั้งกล้องตั้งแต่จุดกองไฟให้พี่ FC ดู ไม่งั้นพี่ FC รอนานแน่ ไป ออกเดินทางดีกว่า ทุกคน มันมีคลิปหนึ่งเนาะที่อ๋อมนึกไม่ออกว่า หินน่ะ มันเดิงอ่ะแปลว่าอะไรเนาะมีพี่ FC คอมเมนต์บอกว่าหินมันกระดกเนาะ อ๋อมก็เพิ่งนึกได้ <laughs> หินมันกระดกหรือว่าขยับนั่นเองนะคะ เวลาไปเหยียบแล้วมันหงายขึ้นมานะ <laughs> มันกระดกเนาะมันกระดก <laughs> ติดคำพูดภาษาอีสานเนาะศัพท์บางคำก็นึกออกแต่ภาษาอีสานภาษาไทยนึกไม่ออก มันเดิงมันเดิง มันเดิงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆดีกว่าจะเดินไปทางนี้ จะไปดูที่ใหม่ เผื่อเขาอยู่ข้างบนนะ ไป เขาบอกว่าหมู่บ้านเขาอยู่ข้างบนเขาว่าอย่างนี้ โอ้ย ชันจังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ทางตันอ่ะ มันต้องลอดอุโมงค์ไปเหรอ โอ้ย หอบเลยนะ เดินขึ้นมาจากข้างล่าง คน เมื่อกี้เหมือน ได้ยินเสียงเด็ก แว่วๆนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีทางไปอีกไหมนะ จริงๆอ่ะมันต้องไปทางเนี้ย แต่มันต้องลอดไป โอ้ย ต้อง ผ่าอุปสรรคไป ถ้าหนีไม่ทันนะเนี่ยหนีกลับออกมาเนี่ย เอาไงดีหรือว่าไม่ไปดี โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมนั่งไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละ เผื่อไอ้น้องคนนั้นน่ะมันไปหาของป่าเนาะ ถ้ามันกลับออกมาน่าจะกลับไม่ทางนี้ก็ ทางตรงหินไม่ก็ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อนละกัน ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆผมจะ รีบบอกทันทีเนาะ นี่ก็รอสักพักหนึ่งแล้วแหละได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกก ดังมาจากข้างหลังนะ ไม่รู้ว่าเสียงคนป่าหรือเปล่า แต่ออมก็ไม่กล้าตะโกนทักเนาะ เราได้แต่ซุ่มดู เมื่อกี้ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กนะ เฮ้ย น้องคนป่าเหรอ นี่พี่เอาของกินมาให้ขนม ไม่ต้อง เขาออกมาจากตรงนี้นะ ให้วางไว้เหรอ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ หิวยังหิวยัง อยู่กับใคร อยู่คนเดียวเหรอ เขาพูดไม่ได้นะ น้องไม่อยากออกมานะแม่แล้วไม่ได้อยู่ตรงถ้ำที่เดิมแล้วเหรอถ้ำ หิว อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่เอาของกินให้ อ้าว เอาถึงไหม ทุกคนมันเป็นถ้ำมันเป็นโพรงนะออกไปไม่ได้นะเอาไว้กินนะเป็นข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวไก่นะ มีอยู่กับใคร อยู่คนเดียวกินให้หมดนะ เออ แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนนอนตรงไหน ตรงไหน ตรงนู้นเหรอที่ถ้ำเหรอแล้วเข้าไปทำอะไรตรงข้างในนู้นอ่ะ อ๋อ หาของป่า เขาฟังรู้เรื่องนะ แสดงว่าต้องมีคนเคยเอาของมาให้กินนะให้เขาบ่อยนะ มีคนมาบ้างไหมแถวเนี้ย มีเหรอ เหรอ โอเค โอเค มาแค่นี้แหละ เอาของกินมาให้ อย่าลืมกินด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้ามาหาใหม่นะ เดี๋ยวรอบหน้ามาหาที่นี่นะ เออ อาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ โอเค โอเค งั้นพี่กลับก่อนนะ ไป กลับได้แล้ว กลับได้แล้ว เข้าไปแล้วนะ ขนมว่าอยู่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นี่อยู่คนเดียวล่ะ เดินมาจากนู่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ พี่กลับก่อนนะ